เลขาครับรองอธิบดีกรมชลประทานครับขออนุญาตสรุปภาพรวมสถานการณ์น้ำท่วม เห็นว่าตอนนี้ฝนมาแล้วครับของเราเดิม แล้ววันนี้ร่องกดอากาศมันก็ดีขึ้นลงเมื่อเดือนพฤษภาเนี่ยมันมาประมาณ 5,000 แล้วตอนนี้มันกำลังขึ้นอยู่ข้างบน เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าร่องกดอากาศตอนนี้เราดูสถานการณ์ปัจจุบันมันกำลังไปแถวเหนืออีสานครับที่ต้องขาดแคลน พรุ่งนี้ก็ยังมาอีสานตอนบนครับวันที่ 4ก็จะมาอีสาน วันที่ 5ก็อีสานตอนเหนือจากนั้นก็เริ่มจะเบาลงเรื่อยๆนี่คือการคาดการณ์ประจำสัปดาห์ ประจำวันแต่ถ้าดูเป็นรายเดือนจะเห็นว่าเดือนนี้ฝนเริ่มมาแล้วครับเดือนกรกฎาคมแล้วจะมากสุดตรงนี้เดือนกันยาฝนก็จะมากสุดเดือนกันยานั้นเราคงเฝ้าระวังแค่3เดือนที่43,000ประมาณ 50% ยังรับน้ำได้อีก 33,000แต่ถ้าเทียบกับปีที่แล้วเข้าเกณฑ์ จะเห็นว่าสีแดงๆเนี่ยเกณฑ์81ขึ้นไปไม่มีเลย เพียงแต่ว่าเราบริหารจัดการน้ำให้ละเอียดมากขึ้นกว่าเดิมเพื่อรับประกันความเสี่ยงในการให้น้ำลดน้ำครับผม เราเห็นว่าเมื่อเดือนพฤษภาคมครับท่านที่เราปล่อยน้ำเยอะทุกทีนะครับ น้ำมันจะประมาณกรกฎาคมจะเห็นว่าสีแดงปีปัจจุบันเนี่ยเราปลูก เร็วกว่าปีแล้วถึง2 ล้านกว่าไร่คือเพราะว่าน้ำดีทั้งประเทศไทย ลุ่มเจ้าพระยาก็ล้อกันคล้ายๆกันเลยส่วนใหญ่ลุ่มเจ้าพระยา ลุ่มเจ้าพระยาเนี่ยก็ปลูกไปแล้วเนี่ย ลุ่มเจ้าพระยานะครับ
ข้อมูลดำเนินการจากข้อมูลในภาพรวม
จันทรรวงทองนะคะท่านผู้แทนพัชรวีสุวรรณค่ะ รองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะคะขออนุญาต สำหรับวันนี้นะคะมีผู้เข้าร่วมประชุมนะคะจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจำนวน 24 หน่วยงานนะคะก็มีทั้งออนไลน์นะคะจากทางจังหวัดนะคะสำหรับระเบียบวาระเพื่อพิจารณาเพื่อให้ความเห็นนะคะก็จะประกอบไปด้วยการกำหนดพื้นที่เสี่ยงการเตรียมการสำหรับฤดูฝนในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะมาตรการรับมือการช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยนะคะโดยกระทรวงต่างๆที่ 4 ก็จะเป็นข้อสั่งการของท่าน รองนายกรัฐมนตรีนะคะขออนุญาตเข้าสู่ระเบียบวาระที่ 1 นะคะเรื่อง
ก็เป็นการเรียกประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมนะครับ ทุกท่านคงจะทราบดีถึงสถานการณ์ปัญหาฝนตกซึ่งปีนี้เนี่ย คาดว่าฝนนี่จะมาเร็วกว่าปกตินะครับแล้วก็ขณะนี้ก็เริ่ม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพราะนั้นแล้วเนี่ยทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยยิ่งเพิ่มความวิตกกังวลมากขึ้นนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยสถานการณ์น้ำท่วมและน้ำป่าไหลหลากหน่วยงานและก็จังหวัด ที่เกี่ยวข้องมาให้ข้อมูลเพื่อเตรียมรับมือกับสถานการณ์อุทกภัย หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับและจังหวัดได้นำเสนอข้อมูลสถานการณ์และปัญหาที่เกิดขึ้น รวมถึงมาตรการที่ท่านได้ดำเนินการไปแล้วและแผนการที่ดำเนินการ